บรรยากาศของ การ นัดเลี้ยงรุ่นวิไลครูสกลนครรุ่นที่สิบนะ
ก็ซื้อเดี๋ยวค่อยเอาค่อยถือมาอยู่แต่ว่าอ้อยบ่ได้อ้อยบ่ได้เอาของมา
ปกสต้นนะ ช่วงนี้ในช่วงการเตรียมการนะ
นี่นี่ก็นั่งนี่นี่ที่ว่าง
เตรียมการ นะบรรยากาศ
กันเลยแหละ
ข้างหน้าใช่ไหม
นั่งนี่กันนี่แหละของเฮานี่เลย
ใช่ยี่สิบเก้าหรือเปล่าเพื่อนเนี่ย
อันนี้โต๊ะไหน
อันนี้ตัวที่สี่
อันนี้อันนี้สมทบค่ะ
ยี่สิบเก้า นะ
อ๋อบ่บ่
ค่ะ
เพราะว่าสมทบเลย
โต๊ะคนสวยค่ะ
เอาตัวมาสมทบบ่ ว่าว่าตัวอยู่ขอนแก่นนี่ว่า เขาเห็นซื้อตัวอยู่ขอนแก่น มาจังใดวะ
ก็ไปมาเด็ก
ถ่ายวิดีโอ โอเค เดี๋ยวคุยกัน
แฟนน้อยก็
นะครับนี่คือบรรยากาศนะ บรรยากาศของการเตรียมการนะ
ขอนแก่นค่ะ แต่ก่อนแฟนนอกกับเฮ็ดงานอยู่
อ่ากำลังเตรียมการกำลังทักทายกันกำลังฟื้นความหลัง
สถาบัน
เออ
อ๋ออ๋อ
สิ่งของที่อยู่ด้านหน้าด้านซ้ายมือของท่านจะเป็นของรางวัลคืนนี้นะคะ
แรกๆนะเพิ่น เพิ่นมาทำงาน
ของรางวัลเราจัดไว้เป็นจำนวนประมาณสองร้อยชุด
นี่เป็นบรรยากาศ
สถาบันนี่แหละ
สถาบันมันมองมองแม่โขงมันจะอยู่ตรงกันข้ามคณะ
นะบรรยากาศนะครับบรรยากาศเตรียมการนะแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะก็เข้าแถวถ่ายรูปแล้วครับช่วงนี้
โอ้
อ่าถ่ายรูปแล้ว
กันเวลาเข้าไปขอนแก่นเขาก็โทรหากันเวลา
ในห้องขนาดใหญ่นะสามสามสิบกว่าโต๊ะ
ขอความช่วยเหลือน่ะโอ้ย เล่านาหากตัวหมอวันชัย
นะครับ นี่บรรยากาศ
ค่ะ
เดี๋ยวพาดูบริเวณรอบๆ เอา อันซุปตัวในนั่งอยู่นี่จักคน
พวกนี้มีห้องไทยอู
ฮะ
พวกเฮามีห้องไทยอู
บ่
เทียบคนนี่แหละพวก
เอาเอาอูสามสิบเลยนั่น
โอ้สตาฟ
หาอะไรแมว
ยี่สิบเก้าบ่เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มาเป็นฟังคุณบอกเพื่อนหมอผังหมูเฮาอยู่ข้างหน้า
โอ้อยู่นี่ละอยู่นี่ละเขาเขาตั้งเพจตั้งนั่งเลย สตาฟเขาไม่นั่งตรงนี้ สตาฟสตาฟเขาจะ
เรื่องข้างนั่น มาหก ดูมาก่อน
เอาไว้สักคนเอาไว้สักคนเดี๋ยวจะมาเอา
โอ้ย เห็นหมูจะคนอยู่บ่ นะครับนี่คือบรรยากาศ การถ่ายรูป ต่างคนก็ต่างหาโต๊ะ
นั่งเนี่ยของเราเห็นไหมเพื่อน
อันนี้คือห้องฝึก อันนี้คือสิ่งของที่เป็นของรางวัลนะที่จับฉลาก ที่จะแจกเพื่อนๆกัน ต่างคนก็ กำลังสนุกสนาน บรรยากาศการเตรียมตัว
เอาเอาเอาอย่าเป่าทายเอาด้วยตอนหัวโลน
ออก YouTube ด้วยดิ อันนี้ออก YouTube ด้วยดิ เออเรียกบรรยากาศการเตรียมการเตรียมตัว ดูจากข้างหลังเนี่ยไปข้างหน้านะ กำลังสนุกสนานนะ เออกำลังสนุกสนานช่วงนี้ไม่มีเพลงนะ เออเราก็จะถ่ายรูปกันไว้ก่อน อ่าอีกสักหน่อยมีเพลงเราจะถ่ายไม่ได้นะ
โอ้ยจิ๊บก้อยจิ๊บก้อย โอ้ของมาเกินแล้วเรานี่
รวมน้ำใจ
ขาว
รวมสายสัมพันธ์
ไปจิ๊บก้อย
นะครับรวมสายสัมพันธ์ ดูข้างหน้า เอาเอื้อนหาถ่ายรูปเอกพระจะได้เห็น
เออบ้านบ้านเห็นไทยเนี่ย บ้านเห็นกันเยอะ
เอาถ่ายวิดีโอนะครับเนี่ย
ฮัลโหล
อ่าอันนี้ทีมฟ้อนผู้ไทยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะแล้วผู้ไทยจริง
สาวผู้ไทยแสนสวย
ผู้ไทยจริงๆด้วย
โอ้ผู้ไทยแท้ๆผู้ไทยแสนสวย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคยสวยแล้วก็ยังสวย
ผู้ไทยเขาสวยตั้งแต่เด็กจนแก่
นะ
เด็กจนแก่เขาก็ยังสวยอยู่
ไอ้ตกลงล้ำสามคนนะเป็นบ่
โอเค
จ้า
โอเคจะได้ไปบอก
ครับ
นอน
เดี๋ยวจะได้ไปบอก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนั่งโต๊ะนี่ดิ
จ้าแล้วเพิ่นว่าย้ายไปทางพุ่นเขาอันนี้
อาทีมสตาฟบ่
เขาสำสำรองเลย
ทีมสำรอง ข้างหน้าก็มี โต๊ะนั่นก็มี มารถไฟ บ่รถประกันบ่ โอ้
เอ้า
เอาคือบ่เปลี่ยนโอ้เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเสือแล้ว
เขาไอเขา
ฮะ
เจ็บคอ
เจ็บก็
เขาไอเนาะต้องเอาเสื้อมาใส่
โอ้โควิด
บ่ ไข้หวัดโควิดเป็นมาหาร้อยเทื่อละ
เด้ โอ้ก็ก็ใจถูกข้างมึงเนี่ย
มึงจะปะ มึงส่งไม่กูก็ส่งเก่าเนาะ
โอ้ ส่งปกติแบบ
ไอ้แน่นี่
โอ้เดี๋ยวเขาถ่ายวิดีโออยู่ช่วงนี้
อ้าว
เออ ถ่ายวิดีโอลงเดี๋ยวนี้ลงวิดีโออยู่ โอเคครับเราเจอกันแล้วกางเกงรุ่นสมัยมันเป็นบ่าวแล้วเนี่ย
โอ้ยเวลา
ว่ามันธรรมดาได้หนึ่งนักเลงนักเลงหวยข้างๆหมด
แม่แม่ไล่หยิบไห้มันก็ยังมันยัง
หัวไส้หัวไส้
โอ้หวยใจดอก
แลน
หัวไส้
เออเดี๋ยวบรรยากาศข้างนอกกัน
ข้างนอก
มาถ่ายรูปข้างนอก
เอาเมียไปเสี่ยงไว้ใส่ล่ะ
ค่อยๆย่างเข้าไปเบิ่งว่าข้างในนี่
บ่ได้เอามานำเลย ว่างานเขาเอื้นถ่ายรูปประเทศไทยบ่ไป
ไป
เอา
อ้าวเพื่อนๆครับเพื่อนๆที่
ข่อยทายหลายเทื่อล่ะเด้เพิ่นจะทาย
บ่
ยังอยู่ข้างบน
โอ้ข้างนอกคนมา
โรงแรมผมทยอยลงมาเลยเหลือเวลาอีกนิดนึง
คนมากก็เหมือนเลยต้น
เมื่อกี้นี่ลงไปหา
ก็จะใกล้ถึงเวลาที่จะ
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
มาแล้ว
แล้วมาแล้วบ่แล้วได้มองนั่งแล้วบ่
เริ่ม
เอากระดังน้ำกันแล้ว
เชิญครับเชิญครับ
นั่งโต๊ะใด
ผู้ติดตามคอย
โอ้
สิบสี่
เชิญครับ
เอาอันบักร่วมไปมามันนั่งเสียนี่
ยินดีต้อนรับครับโอ้ยงานถึงว่ามันคือไอ้ของเนี่ย
<laughs> เออบ่เห็นบุญรวม
อ้าวพี่ทักษ์วันนี้วันนี้โอ้ ประธานไปเขยตัวนี้ ว่าเป็นธรรมดาได้เนี่ย
นะครับนี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศเดี๋ยวให้ถ่ายให้ดูหมด
เออพี่ใหญ่พี่ใหญ่ อ่าอ่า
อันนี้คือซุ้มถ่ายรูปนะซุ้มถ่ายรูป นะ
ไปข้างในเลยนะครับ
เอ่อทางฝ่ายจัดการนะครับนี่คือฝ่ายแผนกอาหารนะ อันนี้ฝ่ายจัดการนะจัดไว้สวยงามนะครับเนี่ย นะครับแอดกาฬสินธุ์ครับ อ่าทำเลสวยงามนะ นะครับ นะซุ้มจัดไว้
เป็นไหนมูไปเสือไปเอาไก่ไป
นะครับ
ไก่ไป
นะครับ ฝ่ายต้อนรับจัดงานได้ดีมากครับต้องชมเชย จัดงานได้ดีจริงๆจัดงานได้ดีมาก นะครับ
ประชาสัมพันธ์นะเด้อผู้ใดอยากไอ้ก้อย ก้อยก้อยงัว
ครับมีก้อยด้วย
ผมตายบ่เอาเรื่อง จากร้านของท่านดรเกสรแสนศักดิ์น้ำมา
ประชาสัมพันธ์สักนิดนึง เพื่อนจ๋า ขอฟังเสียงเพื่อนด้วยค่ะ ว่าท่านได้ดังบันได ขอเสียงนครพนมนะคะ
อ่าเดี๋ยวบรรยากาศ
สกลนครนะจ้า มุกดาหารอยู่ซ้าย กาฬสินธุ์อยู่ซ้าย ปกสสินสกลอยู่ซ้าย เพื่อนจ๋า
อ่าดรมาแล้ว
เหนื่อยไหมเพื่อนในการเดินทางวันนี้ เราขออนุญาตได้ เป็นผู้ต้อนรับเพื่อนก่อนเข้าสู่โต๊ะถ้ามีปัญหาอะไร
อ่า
โต๊ะอาหารอาหารคือว่าโล่งเพื่อนอย่าเฝ้าตกใจนะเพื่อนนะเรามีของพิเศษเพียค่ะ